นายจ้างเขาส่งเราไปศึกษาดูงาน สาม วัน สอง คืน แต่ก่อนไปเนี่ยต้องเซ็นสัญญานะต้องทำงานกับนายจ้างอ่ะปีหนึ่งคำถามถามว่าเราจะเซ็นดีไหม ฟังจากคำถามอันนี้นะครับ จะพบว่ารู้สึกมันโหดไปเหมือนกันเนาะเขาเรียกว่าสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนั่นเอง ถ้าเราเซ็นไปนะครับ แล้วเราก็ไปดูงานใช่ไหมแล้วเราทำงานเกินหนึ่งปี มันก็จบไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าผ่านมาเดือนนึงเราลาออกอย่างเงี้ย แน่นอนนายจ้างเสียหายนายจ้างเขาก็จะฟ้องเราเพื่อเรียกค่าเสียหายใช่ไหมครับ แต่การฟ้องของนายจ้างเนี่ยนายจ้างต้องไปฟ้องศาลนะศาลแรงงานเนี่ยเขาก็จะดูว่านายจ้างเนี่ยเสียหายมากน้อยเพียงใด แล้วศาลเนี่ยสามารถที่จะปรับลดสัญญาให้เท่าที่เป็นธรรมได้ เราไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่ยาวจนถึงหนึ่งปีจริง ๆ ก็ได้นะครับ แต่โดยปกติถ้าเราอยู่ยาวได้ก็อยู่นะ แต่ถ้าเรามีเหตุจำเป็นจริง ๆศาลเนี่ยสามารถปรับสัญญาให้เท่าที่เป็นธรรมได้ ซึ่งก็อยู่ที่ศาลว่าจะให้เราชดใช้หรือศาลมองว่าสัญญานั้นอ่ะมันโหดเกินไป ก็อยู่ที่ศาลจะพิจารณาครับ